เรื่องหนึ่งที่ชัดเจนว่าไอ้ฝ่ายรัฐพันลึกมาพยายามกวาดล้างอิทธิพลทักษิณเนี่ยคือในรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะยกเลิกโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะฮะถ้าถ้าคุณไม่แก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้กันน่ะ
เออเออเนี่ยแหละสำคัญนะครับนะฮะเจ็บไข้ได้ป่วยเออ
คือ ไอ้รัฐธรรมนูญหกสิบมันไปลบคำว่า เท่าเทียมทั่วหน้าออก ในการประกันสิทธิบุคคลเนี่ย
อืม
ทำให้มันมีโอกาสที่จะ ลบสปสชออกจากระบบ ความพยายามของประยุทธ์อเจนดาของฝ่ายรัฐพันลึกมันมาแต่แรกคือมันต้องการ ลบโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคเพราะว่านี่มันคือหมุดหมายหลักธงของทักษิณที่โครงการเดียวชนะ สี่พัน โครงการ
ถูกต้อง
เออดังนั้นมัน
ภูมิพลมันถึงเกลียดชิบหายไง
มันเตรียมไว้ที่จะลบ ลบสิทธิ์สามสิบบาทนี้ เพราะนี่คือขุมกำลังของทักษิณ
อืม ต้องล้มผลงาน
ต้องลบผลงานมันออก ดังนั้นถ้าการ ไปลงคะแนนเสียงวันที่แปดนี้คุณไม่ไปขออีกใบมากาเห็นชอบแก้รัฐธรรมนูญ สามสิบบาทรักษาทุกโรคจะถูกลบหายไปจริงนะครับ
อืม
จริงๆอันนี้ไปถามทนายเป๋าได้เลยทนายเป๋าไอเราก็ยืนยัน
อืม มันสามารถใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญได้เลยที่มันเขียนขึ้นมาเหรอ
มันเขียนขึ้นมาเนี่ยเพื่อต้องการสิ่งนี้เลย
อืม
ต้องการลบไอ้โครงการนี้ออกไปจากระบบให้ได้เลย
ก็หกศูนย์นี้เขียนมาเพื่อโค่นทักษิณโดยเฉพาะนี่
ถูกต้อง
เออ ยึดอำนาจห้าเจ็ดทำทีเป็นรณรงค์ประชามติเออนะ เพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญโจรหกศูนย์เนี่ยเออ เนี่ยมันจะทำลายสามสิบบาท คนไทยยังจะ
ถูกต้องฮะ
เฉยๆอยู่ไหมเออคนจนนั่นแหละ
ก็ฝากอาฝั่ง ฝั่งที่เห็นว่า ต้องการต้องการคงไว้ซึ่ง ประกันสุขภาพสามสิบบาทรักษาทุกโรค เอาไว้เนี่ย การเห็นชอบแก้รัฐธรรมนูญครับเป็นทางเดียวที่จะ ไอสิ่งนี้จะไม่ถูกทำลายไปจาก
อืม
ระบบประกันสุขภาพของรัฐสวัสดิการของประเทศไทยที่มันหาทำได้ยากหาได้ยาก เกิดขึ้นมาได้ก็ต้องช่วยกันรักษา
อืม แหม
นายแพทย์สงวนนะครับเป็น
เออ
ผู้เสนอไอเดียให้กับพรรคการเมืองทุกพรรค
อืม
รัฐธรรมนูญ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยครับเขียนเหมือนกันว่า
ครับ
ทุกคนมีสิทธิ์เสมอกันในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของรัฐ
โอเค
คำว่าเสมอกันคำว่าเสมอกันแปลว่า ถ้าคุณได้ผมก็ได้คนรวยได้คนจนก็ได้
โอเค
คนกรุงเทพได้คนต่างจังหวัดได้ใช่ไหมครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญหกสิบก็รับรองสิทธิ์นี้แต่เอาคำว่าเสมอกันออกไป เขียนไว้ว่า
เหลือคำว่า
ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงบริการสาธารณสุขของรัฐแต่ไม่เสมอกัน
โอเค
แปลว่า ก็คือ อ่าตอนตอนปีหกสิบเนี่ยคุณประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย เขามีแพมมาสองสามคำแล้วว่าเขาจะล้มระบบสามสิบบาท
โอเค
อ่าเพราะสามสิบบาทเนี่ยมันเป็นเลกาซี่ของทักษิณ
ให้อุ้มยางเลิกสามสิบบาทเอาไหม
อ่าถ้ารัฐธรรมนูญเขียนแบบเดิมแบบห้าสิบมันต้องเสมอกันเนี่ยเขาล้มไม่ได้ อ่าเขาจึง
เขาก็เพื่อที่จะลบล้างสิ่งนั้นเขายอมไปตัดคำว่าเสมอกันออกไป
ใช่ใช่ใช่เพื่อให้ในอนาคตถ้าวันหนึ่งเขาจะยกเลิกพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเขาทำได้ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
มันไม่ผิดรัฐธรรมนูญ
ครับอ่าอันนี้ คืออยากจะมองในแง่ดีกว่านี้นะแต่มัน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 ใช่อ่ะเส้นทางมามันใช่อ่ะ
อ่า
มองดีๆไม่
นะฮะ
โอเค
ได้
อ่าหรือสิทธิ์ที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี อ่าที่เราจะเลือกสิ่งแวดล้อมได้
ผมผมเบรกตรงเมื่อกี้นิดหนึ่งแปลว่าในรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย วันดีคืนดีมีใครอยากยกเลิกสามสิบบาทรักษาทุกโรคนี้ยกเลิกได้ทันที
อืมอืมไม่ขัดไม่ไม่สามารถใช้รัฐธรรมนูญอ้างในการปกป้องสิทธิของประชาชนได้
ปากท้องนะฮะอันนี้ปากท้องชัดเจน
เอาชัดเจนชัดเจนครับ
อ่าโอเค
อืม
สมมติสามสิบบาทรักษาทุกโรคไหมอันนั้นมันอยู่ในรัฐธรรมนูญไหม
เกี่ยวเลย เกี่ยวเลยอย่างนี้
ครับ
อ่ารัฐธรรมนูญสี่สิบ ห้าสิบเนี่ยครับเขียนเหมือนกันว่า
ครับ
อ่ะ
โอเค
โอเคชัดเจนไหมครับ ฟังกันชัดเจนแล้วนะฮะ
อืม
มันไปเล่นที่ตัวเนื้อหาข้อความในรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดโอกาสให้การยกเลิกสิทธิสปสชหลักประกันสุขภาพสิทธิสามสิบบาทเนี่ยมันสามารถทำได้โดยที่ไม่มีกฎหมายใดมาคุ้มครองโครงการสามสิบบาทนี้ไว้
อืม
อันนี้ถ้ามองข้ามช็อตให้ทะลุก็คือว่า ไอ้ฝ่ายรัฐพันลึกเนี่ยมันต้องการลบโครงการนี้นั่นแหละตั้งแต่แรกแล้วอเจนดาที่มันแก้รัฐธรรมนูญเขียนข้อนี้มาเนี่ย
อืม
ในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่ามีการ เสนอยกเลิกโครงการสามสิบบาทก็จะไม่มีกฎหมายใดในรัฐธรรมนูญสามารถอ้างมาปกป้องโครงการนี้เอาไว้ได้อีก
อืม
นะฮะก็ต้องการเห็นชอบแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อปกป้องเอ่อสิทธิ ของการรักษาพยาบาลของประชาชน สามสิบบาทรักษาทุกโรค เออ
ก็น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะคนยากคนจนเออ
ใช่ใช่ใช่
ที่โอ้โหจะไป หาเงิน ชักหน้าไม่ถึงหลังยังต้องเจียดไปค่ารักษาพยาบาล
อืม
ไม่ใช่ถูกๆนะ
เออ
อืม
นี่แหละครับผมถึงได้ถามว่าอ้าวแล้วคุณเห็นหรือยังว่าตอนนี้รัฐพันลึกมันมันมันซีเรียสกับการปราบอะไร
อืม
เออ ปราบระบอบทักษิณครับ <laughs> ปราบยันโครงการสามสิบบาทครับ
เออ
เออชัดหรือยังครับ
<laughs>
ดังนั้นนะฮะก็ สิ่งนี้ก็คือ หลักประกันที่ ประชาชนจะมีโอกาสรักษาพยาบาล ในระบบ โดยไม่ถูก แบ่งแยกชนชั้น
ถ้าโดนยกเลิกจริงๆเนี่ยมันถึงขั้นจะ โดน เดินขบวนไหม
ก็ถ้าไอ้หนูขึ้นมาแล้วยกเลิก ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คือแดงลงถนนอีกครั้งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม แล้วสีอื่นเขาไม่ได้รักษาสามสิบบาทหรือยังไงเขาเลยไม่ออกมาร่วมด้วย
เขาได้ประโยชน์แต่เขาไม่เอาไอ้ไม่เอาคนที่ทำโครงการไง
อ่า
เออเขาเกลียด เขาเกลียดคนทำโครงการแต่เขา
ไม่ว่าโครงการจะดีขนาดไหน
เออไม่ว่าโครงการจะดีขนาดไหนก็ถือว่า ก็ภาษีกูอ่ะเออ
อืม
มึงก็แค่คนมาทำ ใช่ไหม
อืม อืม บัตรทองต่างกับสามสิบบาทไหมครับ
ก็มันคือโครงการเดียวกันนะครับ
อันเดียวกันนะอืม มันเป็นกฎหมายใช่ไหมมันเป็นกฎหมายหรือยังไงสามสิบบาทเนี่ยมัน
สามสิบบาทก็คือมันเป็นเหมือนกับ
ราชกิจจา
มันเป็นกฎหมายที่ออกมา
โอเคโอเค
ในยุครัฐบาลหนึ่งที่มันคงเอาไว้ได้ในหลายๆยุคเพราะว่ามันมี กฎหมายรับรองประกันแบบรับรองสิทธิความเป็นมนุษย์ในการรักษาพยาบาลอยู่อะไรต่างๆอย่างเท่าเทียมกันอยู่เนี่ยมันก็เลยยังมีสิ่งที่ค้ำให้ตัวเนี้ยถึงแม้จะออกมาในรัฐบาลของพรรคใดพรรคหนึ่งแต่ในรัฐบาลต่อๆมามันก็ยังคงถูกปฏิบัติใช้อยู่ในระบบรัฐราชการ
อืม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  อืม
คือคือไอ้ที่ที่ที่ฝ่ายชินวัตรเนี่ยทำสำเร็จอย่างหนึ่งก็คือว่าเอาระบบสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยเข้าไปยัดไว้ในระบบโครงสร้างรัฐราชการซึ่งมันคายออกไม่ได้
อืม
เออเหมือนกับประชาชนเคยได้รับการรักษาพยาบาลในมาตรฐานเดียวกันนี้เนี่ยในราคาแค่นี้มาก่อนแล้วเนี่ยถ้าคุณไปยกเลิกใครก็ตามที่ไปยกเลิกเนี่ยมึงมึงมีเรื่อง ใครใครก็ตามที่ไปทำให้ประชาชนต้องกลับมาจ่ายเป็นแสนๆเพื่อรักษาโรค ที่ทั่วไปรักษาไม่ได้เนี่ย ใครไปยกเลิกมึงมีเรื่อง
อืม
นี่คือเขาเรียกว่า เขากินขุนของฝ่ายภูมิพลเลย กินขุนคือไงพออสวมา ไป โครงการแพทย์เคลื่อนที่โครงการนู้นนั่นนี่ สี่พัน กว่าโครงการเนี่ยมึงเจอมึงเจอการ ยัด โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคเข้าไปอยู่ในระบบ รัฐราชการได้โครงการเดียวนี้แม่ง พังทั้งกลไก สี่พัน โครงการเลย นี่เลยกลายเป็นไม้ตายที่เพื่อไทย เพื่อไทยมันใช้ ตีกับระบอบภูมิพลแตกเรื่องนี้
อืม
เรื่องนี้เลยครับ แล้วที่สำคัญเป็นไอเดียของ หมอสงวนด้วย หมอสงวนเป็นจริงๆเป็นเป็นหมอฝ่ายซ้ายนะ ดังนั้นนโยบายนี้แน่นอนครับในความ ในความเป็นนโยบายทางการเมืองมันเป็นแบบซ้าย นโยบายที่เห็นความสำคัญคนจนยากจนแรงงาน มันเป็นนโยบายทางซ้าย
อืม
ถึงจะออกมาโดย รัฐบาลที่เป็นทุนนิยมหรือรัฐบาลที่เป็นขวาทางเรื่องระบอบกษัตริย์ แต่นโยบายโดยตัวของมันเองมันเป็นแบบซ้าย
อืม
ก็คือมีหลักสวัสดิการรัฐ ดูแลแรงงานดูแลประชาชน
อืม
ฝ่ายเจ้านี่แม่ง จุก
จุกใช่ไหม
เจอดอกนี่มันจุก
เพราะว่ามันต้องการให้ รูปแบบมันเป็นรัฐอนาถา
ใช่
เออ
แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นก็คือว่า เดิมทีเนี่ยระบบสาธารณสุขอะไรต่างๆแม่งตรวจสอบกันไม่ได้เพราะสภากาชาดแม่งคุม
อืม
เมื่อมีโครงการสามสิบบาทเข้าไปมันทำให้ทุกอย่างต้องกางต้นทุนออกมาทั้งหมด
อืม
ไอการเอาไปขายเลือดเท่าไหร่ไอการนำเข้าอุปกรณ์การแพทย์เท่าไหร่มึงต้องคายออกมาให้หมดทั้งๆที่เมื่อก่อนมึงอมกันไว้อยู่แค่ในสภากาชาดนำเข้า
อืม อืม
อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆมันแดกกันไม่รู้เท่าไหร่ไม่มีใครตรวจสอบได้ดังนั้นพอมีระบบสามสิบบาทเข้ามา
อืม
มันก็ทำให้ มันต้องไปเปิดงบประมาณต้นทางของมัน ออกมาทั้งหมด
อืม
เพื่อคำนวณว่า เออเราต้องไปซับซิไดซ์เท่าไหร่ สามสิบบาทมันถึงจะอยู่ได้ ดังนั้นไอ้ตัวตัวที่ไม่เคยเปิดงบประมาณอย่างสภากาชาดอย่างไอ้นู่นนั่นนี่มันก็ต้องเปิดงบประมาณออกมาหมดเพื่อถามว่า ต้องการซับซิไดซ์จากสปสชเท่าไหร่
อืม
ต่อปี ต่อรอบนั่นก็ว่ากันไปดังนั้นมันไป ไอโครงการสามสิบบาทโครงการเดียวมันกลายไปเป็นเทียนที่ส่องอยู่ใน ท้องพระท้องพระคลังของไอ้ระบอบกษัตริย์ ที่มันแดกกันเรื่องโครงการของ เลือดเอยโครงการแพทย์ต่างๆที่มันคุมทั้งระบบอยู่
อืม
นี่นะครับเจ้ามันเลยเกลียดชิบหาย มันก็เลยต้องหาทางลบออก แล้วมันก็ใช้วิธีการ แบบที่เป๋าทนายเป๋าเขาว่ามาเนี่ยแหละ
ทำเหมือนที่พยายามจะลบอ่าอนุสรณ์จากคณะราษฎร
อ่าถูกต้องเหมือนกันเหมือนกัน
เออ